ฝนจะตกก็ยังต้องเช็ดครับ
พี่น้องเบิ้งครับนี่ ทีมงานรถตู้ครับหนึ่งมันขนาดไหนพี่น้อง เบิ้งท้องฟ้าครึมๆพี่น้องฝนกสิตกคุณนะ
เป็นหน้าที่ครับ
เบิ้งแน่พี่น้องเอ้ยก็ยังเสียดอยู่ นะครับจังซี่อะไรพี่น้อง เขาว่าอันยังก็ คณะหนึ่งกันว่ามันสิมีคนแปลกๆอยู่คนหนึ่งไง <laughs> นะ อ่ะอันนี้เอิ้นเป็นคนนะ ให้เกียรติแล้วนะ นี่พี่น้อง
จะตกรถนี้ล้างอีก
นะครับ นี่เบิ่งเอานะ ฝนกสิตกครับก็ยังล้างรถเสย รอดำ นี่ครับทีมงานรถตู้ทีมงานคุณภาพ นอนน้อยจะกระร้อยเปอร์เซ็นต์นะเบิ่งหุ่นที่ละครับ นอนน้อย นอนน้อยตัว อ้วนปานนี้ นอนเบิดมือพี่น้อง
กินมาแซ่บ
เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับ จักไปถือตัวใดมา เอาเสร็จไป นะครับเสร็จไปพี่น้อง
นอนบ่หลับ
เบิ่งบุญครับแต่ละคนคน อ่าคน นั่นอีกคนหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งเอาคน
ป๋าป๋า เอากิน
นอนน้อยว่าซั่น เบิ่งหุ่นเอาที่ไรพี่น้องทีมงานเพิ่น โอ้ยสองคนร่วมกันกับตันครับ <laughs> เออ ข้างหน้านี่ว่าได้หนึ่งดอกครับนั่งแต่คนขับกับว่าแห้งแล้ว สนใจครับสนใจรถตู้ติดต่อได้นะครับนอนน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่น้อยดอกครับหุ่นรุ่นนี้นอนเบิดมือโอเคครับพี่น้อง
สองคน